เมื่อเราใช้งาน multi call หรือว่า multi delegate call นะครับ เราก็จะต้องใช้keyword ตัว encode A B I เพื่อที่จะทำ Data ทั้งหมดนะครับให้อยู่ในรูปของ encode ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการแปลงจากตัว encode เนี่ยกลับมาเป็น Data เหมือนเดิม เราก็จะใช้ตัว keyword A B I dot decode ผมจะกำหนดตัว Data เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ตัวก็คือตัว struct นะครับ ผมกำหนดตัว struct ชื่อว่า myStruct ภายในเราก็จะกำหนดนะครับตัว data มี string ชื่อว่า name แล้วก็มี array นะครับ เป็น array ที่กำหนดความยาวก็คือ สอง ให้ชื่อว่า num ด้านในตัวฟังก์ชัน encode นะครับ อันดับแรกเราก็จะใส่ตัว input เข้าไป ผมจะใส่ input ตัวแรกเป็น uint x ตัวที่สองนะครับเป็น address ให้ชื่อว่า addr ตัวที่ สาม ผมให้เป็น array นะครับ ชื่อเราเก็บเป็น call data นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า arr ตัวที่ สี่ ก็คือตัว myStruct call data แล้วก็กำหนดชื่อว่า myStruct ทีนี้นะครับสิ่งที่จะ return ออกมาก็คือเป็น encode ประเภท byte เราก็เก็บเป็น memory นะครับ แล้วเราก็จะใช้งานตัว keyword นะครับ A B I encode แล้วก็ใส่นะครับ output ตัวแปรตัวที่ หนึ่ง ก็เป็น x สอง ก็เป็น addr อันที่ สาม arr นะครับ แล้วก็ myStruct อันนี้ก็คือการนำเอา Data ทั้งหมดมาเป็น encode ทีนี้เราก็จะแปลงนะครับจากตัว encode เนี่ยกลับไปเป็น Data อีกครั้งหนึ่ง ตัว input นะครับก็จะเป็นตัว byte memory ผมกำหนดชื่อให้มันนะครับชื่อว่า data ทีนี้นะครับในส่วนของฟังก์ชัน decode เนี่ยเราก็จะ return ตัว data ออกมา ผมก็จะ copy นะครับตัว data ตัวแปร data เนี่ยเรากำหนดเหมือนกัน เพียงแต่เราเปลี่ยนจาก call data นะครับเป็น memory เพื่อที่จะให้มันบันทึกเก็บไปนะครับบน contract ด้านในตัวฟังก์ชันเราก็จะใช้ตัว A B I decode ภายในวงเล็บนะครับก็จะเป็น keyword data comma ตามด้วยด้านในเนี่ยก็จะเป็นชนิดของตัวแปรที่เรากำหนด อันแรกก็จะเป็น uint อันที่ สอง ก็เป็น address นะครับ อันที่ สาม ก็เป็นแบบ uint array อันที่ สี่ นะครับก็เป็นแบบ struct ทีนี้เวลา output เราก็จะให้มัน output ออกมานะครับ เป็นแบบนี้ก็คือเราใส่แค่ตัวแปรชื่อตัวแปรนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเขียน return อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้กำหนดชื่อตัวแปรไว้ใน return แล้วเราก็บอกว่าให้มัน return x ให้มัน return addr Return arr นะครับ return my struct ผมก็กด compile นะครับ แล้วเราก็จะไป deploy contract A B I decode อันดับแรกเราจะมาทำการ encode ของ data ก่อนครับ เราก็ใส่ input ไปนะครับในฟังก์ชัน encode สมมติว่าเป็น x เป็น หนึ่ง address นะครับ ผมก็ไป copy ด้านบนมา ในส่วนของ array นะครับ สมมติว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ในส่วนของ struct อันแรกนะครับก็เป็น string ผมกำหนดนะครับ ตัวนี้สมมติว่าเป็น BARCODE แล้วก็ comma ตามด้วยตัว array ของตัวเลข สอง ตัวนะครับ เรากำหนดความยาวเป็น สอง ตัว สมมติว่าเป็น หนึ่ง แล้วก็ สอง แบบนี้ ผมกด call นะครับ แล้วเราก็จะได้ตัว encode มาหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาตัว encode เนี่ยไปใส่ในฟังก์ชัน decode เพื่อทำการแปลงกลับมาเป็น data เหมือนเดิม ผมกด decode มันก็จะแปลงกลับมาเป็น data เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ x ก็ได้ หนึ่ง address ก็เป็น address นะครับ ที่เรา input ลงไป array ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม ส่วน struct เนี่ยมันจะแสดงแค่ตัวเลข หนึ่ง สอง นะครับ ในส่วนของ string นั้นเราเราจะเห็นว่ามันแสดงเป็นตัวชื่อของตัวแปร struct นะครับ ก็คือ myStruct